สวัสดีทุกคนครับ ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้อง นะ สวัสดีทุกคนนะครับนี่กำลัง ขยายนะฮะตรงนี้จะเป็น สุกี้หม่าล่าสายพานนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสุกี้หม่าล่าสายพานตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ตั้งโต๊ะอาหารนะครับตั้งโต๊ะนะฮะ รอบปูนอีกรอบนึงเหรอ ยังไม่ถึงใช่ไหม นี่นะ
นี่ก็ปั้นน้ำเสร็จแล้วตาเขาจะปั้นให้ปั้นใบอัน คืออาบา ปั้นใบ ครับ จ้างไปถวยมันออก ปั้นใบนะ เอาแล้วก็เอาลายออกก็ได้ ใส่ใบ
ลุงบอกทางไปร้านหน่อยครัวลุงโทนี่ครับ search จี พี เอส เลยนะฮะใน จี พี เอส มีบอกนะฮะครัวลุงโทนี่นะครับ search บอกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ขยายตรงนี้ก็น่าจะรองรับได้อยู่สัก สองร้อย นะตรงนี้น่าจะได้สักสองร้อย นี่นะฮะ เพราะว่ามันไม่พอเพียงไม่เพียงพอสำหรับ ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่มา ใช้บริการนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับนี่นะฮะ เดี๋ยวลุงให้จะให้ดูนะครับ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยลองเลือกดูดิอันไหนใช้ได้ไม่ได้ลองดูดิ
จ้ะ
แล้วก็งัดออกที่เป็นอันเนี้ยล้างตู้แช่ใหม่
โอเค เจ้าตำกุ้งสด
นี่นะฮะทุกคน ส่วนหน้าร้านเรานะฮะ ถ้าเป็นห้องแอร์ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเริ่มบางละ ก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้ อันนี้เราก็จะมีห้องแอร์ด้วยนะครับ ห้องแอร์ด้านในตรงนี้นะครับ ห้องแอร์นะฮะ อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะฮะ
ลุงคะลูกค้าขอถ่ายรูปด้วย
ครับผมอ่ะ เอาขยะถุงดำมาเก็บขยะด้วยนะลูก มา
กำลังไลฟ์สดอยู่เลย
มา
อ่ะถ่ายรูปมาก็
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับผม เอาถุงดำมาเทขยะใต้โต๊ะน้ำด้วยล่ะ เก็บขยะให้เรียบร้อย เนี่ย พวกเนี้ย ขวดน้ำอะไรพวกเนี้ย เก็บขยะเนี่ย ใต้โต๊ะพวกเนี้ย
อนุญาตให้เด็กถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ มา มาลงมา
หนึ่งหนึ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยทิชชู่ด้านนี้เก็บออก อันนี้ออเดอร์ไปยังครับ โอเค
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ
มา
หนึ่งสองสามสีตาถ่ายด้วยเปล่าฮะไป โอ้ย เร็ว
อ่ะมาเลย
ทำท่าเท่ๆนะหนึ่งสองสาม นาวถ่ายเปล่า เอาเลย อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยหนูเหยียบตีน
ไอ้ฝันถ่ายด้วย
โอเค
ทีละคน
หนึ่งสองสาม
เขียถ่ายเปล่า
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เหมือนปะเนี่ย
เชิญครับ
ถ่ายรูปน่ารักจ้ะ
สวัสดีครับ
นี่ไง นะน่ารัก จิ๊บ
นี่นะฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น นี่หน้าร้านเรานะครับ นี่หน้าร้านเรานะครับ หน้าร้านนะฮะ ไหนขอดูบินหน่อยครับ โบโบโบเดี๋ยวจ่ายค่านี้ให้พี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวไปให้แคชเชียร์เก็บเอาตังค์กับแคชเชียร์ เคลียร์ออกไปเลยเนี่ยเก็บอันไหนเสร็จแล้วเก็บออกไปให้หมดเลย อันเนี้ยต้องเก็บเนี่ย
ลุง ตู้ยังไม่ละลายหมด
เอาน้ำเอาน้ำราดเอาน้ำราดอีกทีนึง เอาน้ำราดเลย
ทำไมมันจางจังเลย
อุ้ย อันนั้นใส่ไปไหนดูดิขนมจีนอ่ะ ขนมจีนใส่ไปแค่สามก้อนก็พอ กูกับผ้าใส่อยู่
อัน ปลาไก่ไก่
สวัสดีทุกคนนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นสุกี้หม่าล่าสายพานนะครับ นี่นะฮะกำลัง กำลังต่อเติมออกมานะฮะกำลังต่อเติมออกมานะครับ นี่ นะครับ และด้านนี้ก็ เทปูนเรียบร้อยนะฮะเทปูนนะฮะ เทปูนก็เดี๋ยวดูว่า น่าจะวันนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ขึ้นโครงเลย นะฮะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ห้องน้ำขยายเพิ่มเห็นไหมฮะอีกห้าห้องนะฮะห้องน้ำทำอีกห้าห้อง นะฮะ ที่จอดรถเรากว้างขวางนะครับมาได้